ครับ เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือเขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ใช่อับจนเกิดเป็นคนไม่คิดสู้ดูใช่คนครับสวัสดีครับผมรัชกิจวรางค์ภัทรนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่เปิดโอกาสให้ผมได้มาร่วมธุรกิจบริษัท Prommit Global นะครับคือคุณธนนท์วุฒิเดชาสินครับ และท่านรองประธานครับคุณดายาวุฒิเดชาสินนะครับไม่มีท่านก็ไม่มีผมมายืนตรงนี้บนเวทีนะครับต้องขอขอบคุณท่านนะครับก่อนอื่นวันนี้วันแม่เนาะอยากพูดถึงเป้าหมายของตัวเองนิดนึงได้ไหมครับ นะครับตัวผมเองนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ ครั้งหนึ่งในชีวิตดีกว่าครับวันนี้เป็นเป้าหมายหลักของผมอันดับแรกเลยนะคือตั้งแต่มาคือมันก็ทำอะไรก็ประสบความระดับหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ยังทำไม่ได้สักครั้งหนึ่งอยากจะทำให้ได้คือตัวผมเองนะครับทุกครั้งเนี่ยวันนี้ก็โอนเงินให้แม่เนาะ เป็นคนที่โอนเงินให้แม่เวลามีรายได้โอนให้แม่ตลอดอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับ คืออยากจะขอพรแต่ยังไม่โอนนะต้องโทรหาแม่ก่อน อย่าโอนตังไปนะ เงี้ยครับแม่ก็จะอวยพรให้เราเสมอนะครับแต่ผมเนี่ยยังทำไม่สำเร็จอยากเป็นลูกคนหนึ่งที่อยากจะมีเงินเดือนให้แม่ ไม่ต้องรอโอนแล้ว ไม่ต้องรอเรามีโอนให้ทุกเดือนนะครับแต่ผมอยากจะบอกแม่เลยว่าแม่ต่อไปเนี่ย ลูกจะมีเงินเดือนให้แม่แล้วนะ เดือนละหมื่น 15,000 20,000อะไรก็ว่ากันไปตามรายได้ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นอะไรไหมครับ แม่ไม่ต้องรอเราโอนแล้วแต่แม่รู้ว่าทุกๆเดือนลูกจะโอนเงินมาให้ 15,000 บาทอย่างนี้ดีไหม นั่นแหละคือเป้าหมายและผมอยากสร้างบ้านให้แม่ใหม่นะครับก็บอกแม่เสมอนะเพิ่งไปจันเดือนที่แล้วก็บอกแม่ว่าแม่ใจเย็นนะลูกคนนี้จะทำให้สำเร็จลูกคนนี้นะครับจะมีเงินเดือนให้แม่แม่รอหน่อยถามแม่ลำบากไหมเป็นเจ้าของสวนไม่ได้ลำบากหรอกครับแต่ด้วยเราเป็นลูกครับเราอยากทำให้สำเร็จสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ต้องบอกก่อนครับนะครับมันจึงเกิดโปรเจกต์อันนี้เกิดขึ้นทำไมนักขายมือทองมันจึงเกิดขึ้นครับมันสร้างความสำเร็จให้เราได้เร็วมากขึ้นนะครับวันนี้ครับหลายๆคนต้องเข้าใจว่าหลายๆท่านเข้ามาธุรกิจ Prommit Global นะครับมีทีมงานมีองค์กรสิ่งหนึ่งที่รู้ไหมครับทีมงานหรือ downline ของเราใต้ล่างต้องการอะไร ใครรู้บ้าง นะครับรายได้ส่วนหนึ่งนะครับรายได้เป็นรายได้หลักอยู่แล้วเพราะเข้ามาอยากประสบอะไรถูกไหมครับแล้วบริษัทให้มาเพิ่มอะไรครับในเรื่องของโปรโมชั่นนักขายมือทองนะครับและคนเหล่านั้นที่ขึ้นมาบนเวทีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเขาจะเริ่มมีคุณค่าในตัวเขาเองนะครับวันนี้ครับเขามีรายได้เขาอยู่ต่างจังหวัดหลายๆคนอยู่หลายๆที่ถูกไหมครับแต่วันนี้ครับเป็นก้าวแรกของความสำเร็จของตัวเขาเองนะครับถ้าเขาแค่ทำและบริษัทมีความสุดยอดตรงไหนครับบริษัทนะครับ ให้ทำง่ายมากแค่ 5,000 คะแนนต่อเดือนเริ่มแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กาแฟตกวันละกล่องเองนะครับถูกไหมครับครบ 5,000 คะแนนแนะนำคนใหม่แค่1คนนะครับคนนั้นนะครับก็มีสิทธิ์ขึ้นมายืนบนเวทีนี้แล้วบอกตัวเองประสบความสำเร็จเป็นนักขายมือทองอันดับแรกแล้วเห็นไหมครับเขาเริ่มมีคุณค่าไหม นะครับมีบริษัทไหนมีที่ไหนมั่งเป็นแม่ค้าอยู่ดีเดินขึ้นมาแล้วก็ได้ใบประกาศนียบัตรไม่มีครับผมบอกเลยว่าเขาจะไปบอกต่อ อันดับแรกนะครับอันดับที่2คืออะไรครับคนเหล่านั้น นะครับเขาจะพาคนใหม่มาไหม ถ้าเขารับตำแหน่งรับใบประกาศนียบัตรสิ่งหนึ่งที่เขาได้คืออะไรรู้ไหมครับ เขาได้ความภูมิใจอยู่แล้วนะครับและเขาต้องการทำให้ใครเห็น เขาต้องการทำให้ คนที่เชิญมาเห็นว่าเขาเป็นคนหนึ่งนะครับสามารถพาคุณประสบความสำเร็จได้ฉันทำได้เธอก็ต้องทำได้แล้วคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยสมมุติวันนั้นวันที่2นะครับที่จัดงานคนนั่งเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้ครับหลายๆคนที่เข้ามา รู้อยู่แล้วสินค้าดีรู้อยู่แล้วแผนดีแต่คนที่เข้ามาเขาต้องการอะไรรู้ไหมครับใครรู้บ้าง รู้ไหมเขาต้องการอะไร เขาต้องการวิธีการ บางคนเฮ้ยคุยกับลูกค้ายังไงอะปิดลูกค้าได้ถูกไหมครับขายสินค้ายังไงขายได้เยอะๆวันนี้หลายๆคนมาอยากได้วิธีการไหมอยากได้แนวทางไหมคนส่วนใหญ่นะครับต้องการสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วคนที่มาพูดตัวผมเองจะเป็นคนที่สัมภาษณ์ วันนี้หลากหลายอาชีพที่เข้ามา ทำยังไงพี่วันนี้พี่ปิดได้พี่ทำยังไงเขาก็จะบอกแนวทางของเขาเรามีวิธีการหรือยัง แล้วคนขึ้นมาสัก30คนน่ะแต่ละคนหลากหลายอาชีพอ่ะ เห็นไหมครับบางคนเรารู้จักเฮ้ยคนเนี้ยเขาเริ่มได้แล้ววันใดวันหนึ่งเราเชิญเขามาปุ๊บพี่คนเนี้ยทำอาชีพเดียวกันเชิญเขาไปพูดได้ไหม ได้เห็นไหมครับแต่เราขึ้นเวทีเราจะรู้เลยว่าใครทำอะไรได้บ้างเห็นไหมครับนี่คือวิธีการแล้วคราวนี้ประธานให้หัวข้อมาเรื่องอะไรครับหัวข้อเรื่องช่วยให้องค์กรเติบโตได้อย่างไรอันนี้สำคัญมากที่สุดเลย ทำไมถึงสำคัญเพราะว่าเวลาลงงานนะครับ เราเชิญคนใหม่มาเราให้เขาไปทำเองไหม ใครเคยทำเองมั่งอายเพราะอะไรรู้ไหมครับตัวปฏิเสธ10รายเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ชีวิตเราละไม่ใช่ธุรกิจเราละถูกปะแต่ถ้า upline ไปด้วยเกิดอะไรขึ้นครับความมั่นใจเกิดขึ้นปะทำไมเวลาคนปิดลูกค้าใหม่ๆจะปิดไม่ค่อยได้ เพราะอะไรครับ เพราะเขายังไม่ค่อยรู้เรื่องสินค้าไม่ค่อยรู้เรื่องแผนการตลาดแต่ผมสมมุติไปคุยกับลูกค้าอย่างน้อยคุย10รายได้ 7-8 ราย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นรู้ไหมครับ เพราะเราเจอลูกค้ามาเยอะ เรามีวิธีการเรามีการตอบโต้แย้งแต่เขาไม่มีเลยอันดับแรกจะทำให้เจริญทำให้ทีมงานโตก็คือตัว upline ลงไปทำงานกับเขา นะครับแล้วข้อดีการลงไปทำงานกับเขาเสร็จแล้วครับเกิดอะไรขึ้นครับผมวิธีการผมคือการทำ house meeting นะครับทำ house meeting ตลอด ทำต่อเนื่องสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับทุกๆครั้งที่มันปุ๊บเราจะรู้ถึงปัญหาทุกครั้งเลยวันนี้เราไปจัดปุ๊บทำไมได้ยอดน้อย มันเกิดตรงไหนทำไมได้ยอดน้อย ต้องไปแก้ปัญหาตรงไหนยอดมันถึงจะเพิ่มมากขึ้นไปปรับทีมงานตรงไหนพัฒนาเขาตรงไหนแต่ถ้าวันนี้เราไม่ลงไปทำงานเรารอให้เขาไปทำงานเองนะครับสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับร้อยทั้งร้อยไม่มีใครโตหรอกครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าให้เขาทำเองอ่ะเรารู้ไหม ผมใช้ที่ดีอย่างนี้ครับในการสร้างองค์กรนะวิธีอย่างนี้ วันนี้บริษัทให้ความรู้ แผนการตลาดสินค้าทุกคนรู้หมดไหมครับ แต่วันนี้ทุกคนเอามาอยู่รวมกันห้องนี้ เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนออกไปทำงานเหมือนกัน บางคนก็ประสบความสำเร็จบางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จถูกไหมครับ เพราะเขามาจากร้อยพ่อพันแม่บางคนกล้าบางคนไม่กล้าบางคนพูดเก่งบางคนพูดไม่เก่งบางคนเชิญคนเก่งบางคนขายสินค้าเก่งแต่วันนี้หน้าที่คือใคร ตัว upline ทั้งสิ้นเลยและที่สำคัญที่จะพูดให้ฟังคืออะไรครับผมใช้หลักนี้แม่ผมเนี่ยปลูกทำสวนทุเรียนสวนผลไม้นะครับ ทำไม ทุเรียนอร่อยที่สุดต้องเป็นทุเรียนจันทร์ ดินดีถูกไหมครับเพราะมิตรดินดีไหม แต่ถ้าเอาพันธุ์จันทร์มาปลูกที่สระบุรี คิดว่าเกิดอะไรขึ้น ผลอาจจะไม่ออกอาจจะไม่อร่อยถูกไหมครับสิ่งหนึ่งสำคัญคือการอะไร ใส่ปุ๋ย ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเอาทุเรียนจันทร์มาปลูกที่สระบุรีแต่เรายังใส่ปุ๋ยเบอร์เดิม คิดว่าโตไหม โตแต่โตแบบแกนๆเอาปุ๋ยเบอร์เดิมแต่ดินมันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นหน้าที่ของเราคืออะไรครับ เราต้องรู้ว่าทุเรียนต้นนี้ จะใส่ปุ๋ยเบอร์อะไรมันถึงจะออกลูก แต่เราใส่เหมือนกันได้ไหมไม่ได้นะเพราะมันคนละพื้นที่ก็เหมือนกับร้อยพ่อพันแม่ครับ วันนี้นะครับการทำให้โตได้หน้าที่ของ upline ครับลงไปทำงานแล้วเราต้องรู้ว่าวิธีการพัฒนาองค์กรจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จอย่าปล่อยให้เขาไปทำเองร้อยทั้งร้อย ออกจากวงโคจรไปเยอะแล้วครับเจอคนแค่10คน20คนนะครับ แล้วอยู่ดีเข้ามาบริษัทแล้วมีไฟครับกลับไปเจอ20คนยังไงก็ถดถอยท้อแท้ถูกไหมครับแต่วันนี้เอาใหม่ครับวิธีการของผมคือลงไปทำงานกับทีมงานจัด House Meeting จัดประชุมสร้างขวัญกำลังใจให้กับ ทีมงานทุกคนเพราะเราเป็น แม่ทัพแม่ทีมถูกไหมครับแล้วโปรเจกต์นี่ที่บอกครับถ้าท่านทุกคนครับร่วมกันนะครับบรรยากาศมันเกิดขึ้นวิธีการมันเกิดขึ้นไม่มีบริษัทไหนให้อย่างนี้นะ ให้ตลอดทั้งปีอ่ะ ถูกไหม ท่านแค่ทำมารอบแรกครับโฟกัสเลยตัวผมโฟกัสนะ รอบแรกอย่างน้อยต้องมีขึ้นคนที่ขึ้นมารับใบประกาศนียบัตรบนนี้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า10คนแน่นอนครับ ทำไมผมต้องตั้งเป้านะครับใน10คนนี้นะครับ ถ้าเขาเดือนหน้าเขาทำต่อไหมเราสร้างเขาทำต่อไหมครับพอเขาทำต่อเขาไปบอกต่อไหมคนที่เขาเชิญมาที่ยังไม่ได้รับตำแหน่งไม่รับใบประกาศนียบัตรอ่ะเขามานั่งฟังด้วยนะครับมันเกิดการขยายไหม รอบหน้าเป็น20ได้ไหม แล้วทั้งบริษัทนะครับถ้ามีสัก40คนน่ะที่ขึ้นมารับใบประกาศนียบัตรน่ะ รอบหน้าจะเกิดอะไรขึ้น80ได้ไหม มันเกิดขยายบริษัทโตโดยธรรมชาติแล้วเรารักบริษัทไหม แล้วข้อดีของเราคืออะไรครับ
ผลิตภัณฑ์เราดี
สินค้าดีที่สุดผมใช้คำว่าที่สุดนะแล้วตัวเบต้าฟู้ดมันไร้คู่แข่งเห็นผลไวนะครับมันมีบริษัทไหนบ้างครับที่ทานแล้วคุณหมอบอกให้ลดยา ไม่ค่อยมีนะแต่ของเราทานแค่7วันไปดูปุ๊บหมอชมนะครับนี่คือความสุดยอดของผลิตภัณฑ์ครับใช้แผนนำสินค้าก็ได้ใช้สินค้านำแผนก็ได้นะครับนี่คือความสุดยอดและประธานของเราเนี่ยเดี๋ยวท่านมาพูดให้ฟังในเรื่องของแนวทางตลาดนะครับที่ทำให้เติบโตอีกทีนึง มีบริษัทไหนมั่ง มีไหมที่ประธานหาข้อมูลและใส่ใจขึ้นมาพูด บนนี้อยู่ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ ไม่มีนะครับตบมือให้ประธานของเราหน่อยครับ และนี่คือบริษัท Prommit Global นะครับก่อนจะจบวันนี้วันแม่นะครับตะกี้ผมตั้งเป้าหมายผมมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึงนะครับนี่คือจากเรื่องจริงนะ ใครรู้จัก คนที่ผลิตหลอดไฟมั้งครับอาจารย์บูชื่ออะไรครับ โทมัสเอดิสัน ใครรู้จักบ้าง
ได้ยินแต่ชื่อ
เคยได้ยินแต่ชื่อใช่ไหมครับนะครับผมมีเรื่องเล่าของเขานะครับเขาเขียนจดหมายไว้จริงๆผมอ่านมานานแล้วแต่มันเป็นจังหวะที่วันแม่พอดีนะครับตอนเด็กๆนะครับโทมัสเอดิสันเนี่ยไปโรงเรียนจะเล่าให้ฟังครับ มีกระดาษจดหมายมา1ฉบับนะครับเขาบอกว่าให้ฝากเอาไปไว้เอาไปให้แม่หน่อยนะครับวันนั้นนะครับโทมัสเอดิสันครับเอาจดหมาย อันนี้นะครับ ไปให้แม่เขานะครับรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นในกระดาษเขียนว่าอะไรไหมครับ ลูกของคุณ มีปัญหาทางด้านสมอง นะครับไม่สามารถมาเรียนโรงเรียนได้แล้วให้หาโรงเรียนใหม่หรือให้คุณแม่สอนอยู่ที่บ้านนะครับคุณแม่อ่านแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ น้ำตาไหลเสียใจ นะครับ แต่คุณแม่เล่าให้โทมัส เอดิสันฟังว่ารู้ไหมครับเพราะเขานั่งอยู่ อ่านให้ฟังว่าลูกของคุณ เป็นคนที่มีความสุดยอดมากเก่งเป็นอัจฉริยะนะครับทางโรงเรียนนะครับไม่สามารถหาอาจารย์คนไหนมาสอนให้ได้อีกแล้ว นะครับฉะนั้นกรุณาให้ลูกเรียนอยู่ที่บ้านหาครูเรียนพิเศษมา ลูกเขารู้สึกเป็นไงโหเราที่แม่ง อัจฉริยะอะโรงเรียนไม่สามารถนี้ได้แล้วอะจากคนเห็นไหมครับวันหนึ่งนะครับโทมัส เอดิสันนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับแล้วเขาไปเจอจดหมายอันนี้ ที่แม่เขาเก็บไว้นะครับเขาเขียนสั้นๆไว้อันหนึ่งรู้ไหมครับ เขาเขียนว่าไงครับในไดอารี่ของเขาอะโทมัส เอดิสันเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านปัญญานะครับแต่แม่ของเขาคือผู้ฟื้นให้เขากลับกลายเป็นบุคคลอัจฉริยะแห่งศตวรรษ เห็นไหมครับเพราะแค่คำพูดบวกนิดๆเองครับทำให้เขาประสบความสำเร็จได้สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับ